สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง YouTube Eak Mongkol พระใหม่หรือ Eak Mongkol Amulet กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็รีวิวนะครับ แกะพระให้ดูก่อนที่เราจะมา เขาเรียกอะไรนะ แบ่งเช่าบูชาพระกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าเอกช่องเอกมงคลเนี่ยจะมีการเปิดไลฟ์สดแบ่งเช่าบูชาพระเครื่องของหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อทองหลวงปู่บุญมาหรือเกจิดังๆทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับในวันศุกร์ทุกๆวันศุกร์นะครับเวลา สองทุ่มสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับใครที่เป็นยังไม่เคยเข้าไปดูในไลฟ์สดเอกมงคลเข้าไปเข้าไปกดดูในคลิปลิงก์นี้ได้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามนะครับให้ให้กำลังใจเอกมงคลก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับแจ้งเตือนมันจะแจ้งเตือนให้ว่าวันไหนเอกมงคลจะไลฟ์สดไลฟ์สดขึ้นมาก็จะเด้งขึ้นไปที่มือถือท่านนะครับว่าเฮ้ยเอกมงคลกำลังไลฟ์สดอยู่นะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็หลักเกณฑ์ในการ การปิดพระง่ายๆนะครับก็ add ไลน์มาก่อนนะ add ไลน์เบอร์นี้เลยนะครับมี at ด้วยนะครับ at เอกมงคลหนึ่งหกแปดนะครับแล้วก็ add เข้ามาแล้วก็ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ชื่อที่ใช้ใน YouTube นะครับพอดีชื่อที่ใช้ใน YouTube กับชื่อที่ใช้ใน ไลน์ มันอาจมันจะอาจจะไม่ตรงกันนะครับยังไงก็แจ้งชื่อที่ใช้ใน YouTube ไว้ให้ด้วยนะครับเวลาหายอดจะได้ส่งกันเจอนะประมาณนี้ก็วันนี้เอกมงคลก็มีรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เลยนะครับนี่นะครับนะเห็นก็ไม่เอ่ยเดี๋ยวนะ นี่ส่องไฟก่อนนะครับ มหาลาภมหาอุดนะครับนี่มหาลาภมหาอุดนะครับผลงานของพี่เอกเมืองเหนือนะนี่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  นี่นะครับซองอ่าอ่าซองใสหน้ากล่องเนี่ยเขียนไว้เลยนะครับเป็นผลงานของเอกเมืองเหนือนั่นเองนะครับเหรียญสวยงามมากๆนะครับก็ด้านหน้าเนี่ยอ่าจะมีลุ้นหกลุ้นเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูสักประมาณหกลุ้นคร่าวๆนะครับมัดยางมาเนี่ยในหนึ่งลังเนี่ยเขามัดยางมาสามองค์นะครับก็อย่างที่ทุกท่านรู้เขาก็ชี้เป้ามาว่าเนื้อเงินนะสามองค์นี้นะก็แล้วเป็นแล้วต่อไปก็เป็นรายการจองนะครับมีสองรายการนะผมจำไม่ได้ว่าสิบ จำรายการไม่ได้ว่ารายการที่เท่าไหร่แต่เดี๋ยวแกะให้ดูว่าเป็นเนื้ออะไรบ้างนะครับมีเขียนข้างหลังนี่ไหมไม่มีเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูเนื้อกันนะครับว่าข้างหลังว่าคือเนื้ออะไรมาเดี๋ยวผมแกะลุ้นให้ดูก่อนดูตัวอย่างก่อนนะครับว่าวันศุกร์นี้เราจะเจออะไรกันบ้างเราจะมีเนื้อหรือจะจะมี พระรูปแบบไหนมาแบ่งเช่าบูชาพระกันในไลฟ์สดเวลา สองทุ่มสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับมาแกะให้ดูก่อนเลยนะครับแกะให้ดูก่อน ตัวอย่างเป็น sample เล็กๆน้อยๆนะครับพอดีเอกมงคลห่างหายจากการทำคลิปไปสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปมาให้ดูเลยนะครับก็คิดถึงเหมือนกันนะครับมันก็โอ้โหนี่เนื้ออะไรเนี่ยกระไหล่ทองนะครับนี่เนื้อกระไหล่ทองนะ นะครับนี่คือเนื้อกระไหล่ทองนะนี่นะครับ นะด้านนี้ตอกอะไรเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูชัดๆนะครับ ฟืบนี่ไก่ละกระไหล่ทองนะครับกอบตอกกอไก่แล้วก็ทอทหารนะครับกระไหล่ทองนะเลขโค้ดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวหาก่อน นี่เลขโค้ดอยู่ตรงนี้ นะครับ หนึ่ง หนึ่ง นะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ โอ้ไม่ค่อยชัดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้กล้องซูมนะครับ หนึ่งหนึ่งสี่นะครับเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งสี่นะครับด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณครึ่งองค์นะครับด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณครึ่งองค์นะครับสวยพอเลยพอสวยเลยนะครับคมเลยนะครับด้านหน้าเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับแบบนูนๆเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยแบบนูนๆเลยนะครับเนี่ยท้าวเวสสุวรรณก็นูนนะครับแล้วก็องค์หลวงปู่พัดก็นูนนะครับลงยาสีฟ้าคุ้ยพื้นด้วยนะครับอ่าด้านบนเป็นยันนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นโบลงยาโบสีม่วงแล้วก็ลงยาจีวรโอ้โหเหรียญแบบสวยงามเลยนะครับใหญ่พอสมควรนะประมาณหนึ่งนะครับนี่อ่ะให้ดูชัดๆแบบนี้โอ้โห กระไหลทองนะครับอันนี้คือเนื้อกระไหลทองนะมาดูลุ้นต่อไปนะครับเหรียญก็ทรงประมาณอย่างนี้นะครับพอเดี๋ยวถ้าทุกท่านเห็นเป็นแบบหน้ากงหน้ากากหรืองานซาตินแล้วท่านแล้วท่านจะบอกว่าโอ้โหนี่เอามาพูดถึงซาตินก็มาเลยนะครับนี่ ดูนะครับอันนี้คือเนื้อทองแดงซาตินนะดูหน้าตาหลวงพ่ออือหือ ชัดเจนเลยนะครับชัดเจนมากๆนะครับ ชัดเจนมากๆเลยนะครับดูนะครับกล้องผมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวให้ดูชัดๆแบบนี้นะ อึ๊บนี่นะครับโอ้โห ชัดเจนเลยนะครับหน้าหลวงพ่อเนี่ยยิ่งเป็นงานซาตินเนี่ยดูเลยครับโอ้โหนะครับดูด้านหลังดูท้าวเวสอือหือท้าวเวสลงยา เฮ้ยนี่ฝังพลอยหรือลงยาเลอะ <laughs> น่าจะลงยาเลอะแต่ว่าเลอะได้แบบผิดถูกตำแหน่งมากเลยนะครับเหมือนเหมือนฝังพลอยเลยนะเดี๋ยวขอดูกระตาหน่อยนะ เออเป็นลงเหมือนพลอยหรือว่าลงยาเลอะ แป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนลงยาเลอะนะครับแต่ว่าลงยาเลอะแบบถูกตำแหน่งมากๆเลยนะครับดูเลยครับเนี่ยอ่ะ ลงเหมือนเป็นหยดหยด หรือว่าเขาลงยาแต่ผมว่าไม่ใช่นะครับเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกเชื่อผมเถอะ นะ <laughs> แต่เป็นการแบบว่า เนื้อทองแดงซาตินนะครับดูเลยครับดูหน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับดูเนื้อซาตินแล้วดูองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะ คมชัดมากๆนะครับแต่ว่าลงยาเลอะจุดได้ตำแหน่งดีมากเลยนะครับเหมือนเหมือนเป็นสร้อยสังวาลที่เป็นเม็ดมรกตสีเขียวเลยนะ <laughs> เออเป็นเป็นสวยไปเลยนะครับลงยาเลอะแต่ว่าเป็นสวยไปเลยนะครับเออ แปลกดีนะครับแบบประจวบเหมาะพอดีตรงเพ่งตรงตรงแบบว่ากลางหน้าอกพอดีเลยนะครับมา ดูต่อไปนะครับเดี๋ยวเผื่อถ้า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 เนื้ออื่นมีแบบนี้อีกแสดงว่าเขาตั้งใจแล้วแหละโอ้โหดู <laughs> ฟึบ อืมนี่เนื้ออะไรเนี่ยกระไหลเงินนะ กระไหลเงินนะครับอันนี้คือเนื้อกระไหลเงินนะ กองงอนครับกระไหลเงินนะครับเลขโค้ดห้าหนึ่งสี่นะครับห้าหนึ่งสี่นะ นี่เนื้อกระไหลเงินก็จะออกแววๆหน่อยนะครับ โอ้โหลงยาลายพราง สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆผมบอกเลยกระไหลเงินกระไหลทองก็มีให้เห็นแล้ว นะครับเหรียญค่อนข้างใหญ่แล้วก็หน้านี่หน้าหลวงพ่อนี่นูนออกมาคมชัดมากๆนะครับแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยหน้าหน้าออกมาก็อมชัดนี่เนื้อเนื้อทองทิพย์นะเนี่ย เนื้อทองทิพย์หรือทองฝาบาทดูเลยครับ สวยงามมากๆนะครับ เนี่ยเนื้อทองทองฝาบาทหรือทองทิพย์เนี่ยอ่ะทองประธานนะครับทอทงนะ ทองประธานนะครับเลขโค้ดเอ้ยเดี๋ยวนะสามสามสามเหรอเนี่ย อือหือเลขโค้ด สามสามสามนะครับอือสุดแล้วนะครับตองสามนี่กินเรียบนะครับกินรอบวงเลยนะครับตองสามเนี่ย มาโอ้เนื้อทองทิพย์ตองสามก็มาโอ้โห เอกมงคลนี่นะโชคดีตลอดกับกับการลุ้นเลขจริงๆเลยนะไม่รู้เป็นเป็นคนประเภทไหนนะครับกับโชคดีกับการลุ้นเลขนะครับ ฟึบโอ้โห ทองแดงซาตินลงยาลายธงชาติองค์นี้นี่แบบว่าลงยาธงชาติที่แบบคุยพื้นแบบช่ำๆเลยนะครับหลวงองค์พ่อนี่นักนะทองแดงซาตินลงยาลายธงชาติองค์นี้นี่แบบ สุดจัดเดี๋ยวดูเลขก่อนนะครับหนึ่งแปดสองอ่ะสามแปดสองโทษที นี่นะครับเลขโค้ดสามแปดสองนะครับอ่ะวันนี้กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณก็ชัดเจนนะครับดูเลยครับแล้วก็ลงยาโอ้โหธงชาติองค์นี้ ผมว่า สุดจริงๆนะเอาดูดีๆนะครับอ่ะ ดูลงลงยาธงชาติด้านหลังโอ้โหกับ สวยสวยเลยนะครับผมพูดได้คำเดียวว่าสวยเลยนะครับ อ่ะ นะคัดสรรมาให้แล้วนะครับคัดสรรรุ่นมาให้แล้วนะครับรุ่นไหนที่ ว่าแรงๆนะครับว่าดังๆนะครับสามารถที่จะเอาไปออกต่อได้สามารถที่จะเก็บไว้บูชาหน้าพระคมๆแบบนี้นะครับอย่างที่บอกอย่างที่ผมเคยบอกทุกครั้งนะครับว่าการดูพระนะครับการมองพระว่าพระอนาคตดีหรือไม่ดีนะครับพระหลักหรือไม่พระหลักก็ท่านก็มองเองได้เลยนะครับดูอันนี้เนื้อทองทิพย์นะแล้วดูหน้านะครับ ชัดเจนมากๆลงยาลายพรางนะครับลายพรางทหารนะ ดูเลขโค้ดด้านหลังนะหนึ่งทองประธานเนาะเขาชอบใช้คำว่าทองประธานนะ นะครับเลขโค้ดหนึ่ง เก้าแปดนะครับโอ้โหน่าจะหนึ่งหกแปด หนึ่งเก้าแปดนะครับ นี่หนึ่งเก้าแปดนะครับมานะอันนี้คือเนื้อทองประธานนะขนาดเนื้อทองประธานดูหน้าตานะครับเหรียญนี่นูนออกมาแบบนี้เลยนะครับปั๊มได้นูนมากๆนะครับจมูกนี่ ดูสันเป็นคมมากๆนะครับ ผมชอบองค์นี้จริงๆเลย สวยมากๆนะดูดูการลงยาแบบฉ่ำๆแบบนี้นะหายากนะครับฝีมือลงยาเนี่ย อ่ะต่อไปเป็นเนื้ออ่าเป็นรายการจองนะอันนี้คือรายการจองนะครับอันนี้คือรายการจองนะจะเป็นเนื้อ black rhodium หรือเปล่า สวย นะครับนี่คือเนื้อ black rhodium นะครับชุบทองนะเนื้อ black rhodium แล้วก็ชุบทองนะครับดูด้านหลังก่อนนี่นะครับคือรายการจองนะครับ ลงยาท้าวเวสสุวรรณนะครับอ่ะตอกบอใบไม้นี่คือเนื้อ black rhodium นะครับนี่นะครับเลขโค้ดอยู่ฝั่งนี้นะ นี่นะครับเลขโค้ดโอ้โหซอง หนึ่งอ่าสี่ เจ็ดสองนะครับสี่เจ็ดสองนะครับมานะครับแต่ดูลงยาองค์ท้าวเวสสุวรรณสีแดงขนาดนี้เลยนะครับ โอ้ท้าวเวสสุวรรณกายแดงนะครับอันนี้นะครับท้าวเวสสุวรรณกายแดงนะดูนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้คิดว่าธรรมดาใช่ไหมเนื้อแบล็กโรเดียมแต่ดูด้านหลังนะอันนี้คือรายการจองนะครับรายการจองนะ รายการจองก็ก็ก็จองแบบ เอาเหอะนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมจะเปิดราคาเท่าไหร่อ่ะไม่แน่อาจจะเป็นประมูลก็ได้นะครับนี่นะครับอันนี้คือเนื้อเนื้อแบล็กโรเดียมรายการจองนะครับเนื้อแบล็กโรเดียมว่าแพงแล้วนะครับแต่ดูลงยาดูดูลงยากายทองสีสีแดงแบบนี้เนี่ยครับสวยมากๆนะครับ เนื้อคมเหรียญคมชัด หน้าตาลูกตาเป็นลูกตาจมูกเป็นจมูกนะครับใบหน้าเส้นคอนะครับส่องส่องไปครับดูท้าวเวสสุวรรณมีลูกตามีเขี้ยวลงยาเขี้ยวลงยาเลอะไหมอ่าลูกตาเนี่ยเล็กแล้วลงยาเข้าไปเนี่ยมีเลอะออกมาข้างนอกไหมดูกันเองนะครับนี่นะครับ อันนี้คือเนื้อสี่ สามเคนะครับเงินทองนาคเนื้อสามกษัตริย์นะครับลงยาแดงนะอันนี้ก็คือหนึ่งในรายการจองนะครับไม่ใช่รายการลุ้นลุ้นนะครับจองมาถึงจะได้นะครับ เนื้อ สามเค ลงยาแดงนะครับดูด้านหลัง ท้าวเวสสุวรรณกายทองนะครับดูหน้านะครับ ดูนะครับตาเขี้ยวฟันนะครับ กายนะครับโอ้โหลงยาไม่มีเลอะเทอะนะครับเลขโค้ดองค์นี้ สาม กล้องเอกมงคลวันนี้สาม หกเก้านะครับสามหกเก้า สามหกเก้านะครับ สามกษัตริย์นะครับ สามเค นะดูท้าวเวสสุวรรณนี่ดูตาเห็นไหมมีเลอะเทอะไหมกายแดงอย่างนี้มีนี่เขี้ยวดูฟันดู ไม่ต้องให้พูดนะครับไม่ต้องให้พูดดูเองแล้วตัดสินใจเอาเองนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับชมแล้วก็ตัดสินใจเอานะครับว่าสวยไม่สวยยังไงนะครับไม่สวยไม่ต้องเช่าไปแต่ว่าถ้าสวยอยากบูชาเดี๋ยวเจอกันในวันศุกร์ที่อ่าวันศุกร์หน้านี้เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว นะครับวันศุกร์ที่จะถึงนี้คือวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมาดูโอ้โหดูนะครับเห็นไหมตาเขียวเป็นไงมีเลอะเทอะไหมกายแดงนะครับดูนี่โอ้โหดูเลยครับดูเขาลงยานะครับอือหือดูเลยครับ สวยสดงดงามมาทีนี้มาดูเนื้อเงินนี่นะครับเขาหมายมาให้แล้วนะครับเขาหมายมาให้แล้วมัดยางมาให้เรียบร้อยอยู่ในลังนะครับก็ถ้าใครไปอ่าลุ้นก็ก็ต้องรู้ทันนะครับรู้ทันคนขายเขาหน่อยว่าในลังเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยเขามีอยู่แล้วเนื้อเงินนะครับเขาบอกมาอยู่แล้วว่าเนื้อเนี้ยคือเนื้อเงินนะครับมาเนื้อเงินองค์แรกก็คือเนื้อเงิน เนื้อเงิน เนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับลงยาอ่าเขาเรียกอะไรโบแดงนะครับจีวรลงยาจีวรลงยาโบแดงจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับแบบนี้นะดูเลขโค้ดตอกงองูไหมโอ้โหลงยา อันนี้กายออกเหลืองนะครับกายเหลืองนะตอกงองูตรงนี้นะครับเลขโค้ดที่ผมได้ตรงนี้ก็คือสามสิบเก้านะครับ อ่าสามสิบเก้าชัดเจนนะครับโอ้โหด้านหลังนี่ลงยาท้าวเวสสุวรรณสวยงามมากๆนะครับคือแบบดูเดี๋ยวครับนี่นะตาคือตาคิ้วคือคิ้วนะครับฟันคือฟันนะเขี้ยวคือเขี้ยวนะครับโอ้ยลงยาเหลืองเหลืองแบบมีประกายมุกนะเหลืองมุกนะเห็นไหมครับโอ้โหเหลืองมุกนะ อื้อหือใครสายท้าวเวสสุวรรณนะครับพลาดไม่ได้นะครับกับท้าวเวสสุวรรณกับองค์พ่อพัดนะครับอยู่แบบนี้โอ้โหนี่เนื้อเนื้อเงินนะเนื้อเงินลงยาบริสุทธิ์แบบนี้นะครับแล้วก็ ผมไม่รู้จะพูดคำไหนเลยครับสวยจริงๆนะครับดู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 อ่ะตั้งไว้แบบนี้แล้วกันนะครับแหม ขึ้นแท่นหน่อยสิหลวงพ่อมาขึ้นแท่นหลวงพ่อนะครับแต่ผมมองว่าโอ้โหลงยาท้าวเวสสุวรรณได้สวยงามมากๆนะครับมาสลับสับเปลี่ยนเอาไหนก่อนเอาไหนก่อนซ้ายขวาเอานี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ถ้าสลับสมัยยังไงก็ต้องเปิด <laughs> เล่นไปเรื่อยนะเอกมงคลนะ <laughs> มาอย่าซีเรียสนะครับเป็นตัวอย่างเป็นน้ำจิ้มให้ดูเฉยๆนะครับว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้เราจะเจออะไรเราจะแบ่งเช่าบูชากันแบบไหนแล้วลองไปสืบหาข้อมูลมาก่อนนะครับว่า พระรุ่นนี้แบบนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูที่เอกมงคลนะครับถ้าเอกมงคลเปิดแพงไปพี่สามารถไปซื้อที่อื่นได้ที่อื่นถูกกว่าพี่ก็ซื้อที่อื่นนะครับอันนี้เป็นการรีวิวเป็นการเปิดให้ดูก่อนว่าจะมีอะไรโอ้โหหน้ากากทองคำนี้จมูกบุบไหมเดี๋ยวดูก่อนหน้ากากทองคำผมเสียวอย่างเดียวเลยนะครับจมูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดูสันเป็นคมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้คือเนื้อเงินลงยาเขียวหน้ากากทองคำนะครับเนื้อเงินลงยาเขียวหน้ากากทองคำนะ เดี๋ยวดูใบรายการอีกทีแล้วกันนะครับว่าหน้ากากทองคำจริงๆหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะใช่นะนะครับเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวดูอีกทีนึงผมว่าหน้ากากทองคำนะเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนโอ้โหลงยาเหมือนเดิม นะครับลงยา กายเหลืองประกายด้วยนะ สีเหลืองเป็นมุกนะสีเหลืองมุกนะเลขโค้ดสองสามหลักเลยทีนี้ สองห้าแปดนะครับเลขโค้ดสองห้าแปดนะครับ เดี๋ยวเช็คให้อีกทีว่าหน้ากากทองคำหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าน่าจะใช่นะหน้ากากทองคำนะ นะครับนะ องค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายต้องได้ยาแดงหรือไม่ก็ลายธงชาติไปนะเนื้อเงินอะ <laughs> เนื้อเงินส่วนมาก ถ้าไม่ชุบทองก็ทองคำไปเลยนะครับ นะครับถ้าไม่ชุบทองก็ทองคำมาเลยเดี๋ยวไงผมเช็คให้อีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวดูในใบรายการให้อีกทีพอดีใบรายการวางไว้ไหนก็จำไม่ได้ อันนี้เป็นโอ้โห เดี๋ยวนะธงชาติเลยเหรอ ธงชาติหน้ากากทองคำจริงเหรออันนี้หน้ากากทองคำเปล่าอ่ะชุบทองหรือหน้ากากทองคำอ่ะอู้เดี๋ยวเช็คอีกทีแล้วกันนะไม่มั่นใจแล้วนะตอนนี้คือได้เนื้อเงินหน้ากากอ่าเนื้อเงินลายธงชาติเลยนะครับ เนื้อคือไม่ได้ยาแดงก็ได้ธงชาติเนี่ยครับคือสูงสุดที่ผมชอบก็คือแล้วแต่ชอบนะสูงสุดที่ผมชอบก็คือลงยาแดงนะครับเพราะยาแดงเนี่ยขายต่างประเทศได้นะครับส่วนรองลงมาก็ต้องเป็นชาติไทยเรานี่แหละที่ชอบนะครับ ดูนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำจมูกนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวดูอีกทีว่าหน้ากากทองคำหรือว่าหน้ากากชุบทองนะเดี๋ยวว่ากันนะครับแต่ว่าเวลาผมเช่าแบ่งเช่าบูชาเนี่ยผมบอกอยู่แล้วว่าเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวบอกอยู่แล้วว่าเป็นอะไรจริงๆนะครับ อื้อหือลงยาด้านหลังเหมือนเดิมเลยนะครับเลขโค้ดหนึ่งศูนย์หนึ่งโอ้โหหนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือศูนย์ศูนย์หนึ่งเดี๋ยวขอดูกระตาหน่อย นะครับ อือหือร้อยเอ็ดครับ นะใครอยู่จังหวัดนี้นี่เตรียมบูชาได้เลยนะครับ ร้อยเอ็ดนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งนึกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะอ่ะประมาณนี้นะครับลงยาท้าวเวสสุวรรณด้านหลังเนี่ยเหมือนกันเลยนะ แบบนี้เลยนะ นี่โอ้โห พออยู่รวมกันนี่อย่างสวยเลยนะครับ แม่ <laughs> เดี๋ยวเช็คให้อีกทีนะครับว่าเป็นหน้ากากธรรมดาหน้ากากชุบทองธรรมดาหรือว่าหน้ากากทองคำนะครับ ก็เดี๋ยวจะแบ่งเช่าบูชาให้ในในไลฟ์สดวันศุกร์นี้เนาะศุกร์ที่อ่า ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับจะจะให้ดูประมาณนี้นี่นะครับโอ้โหมาเป็นกองทัพเลยนะครับก็ Eak Mongkol ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเช็คให้อีกทีว่าเป็นหน้ากากชุบทองหรือเนาะหน้ากากทองคำนะครับก็วันนี้ Eak Mongkol ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับนี่เลยนะครับสาม อ่ะ เอาแบบไหนดีนี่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 โอ้โหแบบนี้ดีกว่าสวยสดงดงามเลยไปไปแล้วนะครับ Eak Mongkol ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ Eak Mongkol ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วนะครับสวัสดีครับมานะครับเดี๋ยวจัดทำ อ่าแบบนี้เลยสวยๆสวัสดีครับ